กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋าบ่ได้มีมือว่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยมีมือว่างก็เลยบ่ได้ลงคลิปดุดุบ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะ อ่าช่วงนี้ก็เก็บพริกก็ยังได้เก็บคือเก่าพี่น้องจ๋าแต่ก็สิบ่ได้ที่คือช่วงก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ไปเกือบทุกมื้อพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็สิมีบางส่วนก็ตัดทิ่มแล้วบางส่วนก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังสิพอมีเวลาเวลาก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องจ๋ามื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกรวยจีบแบบละเอียดพี่น้องจ๋ากรวยจีบนี่ผู้ข้าเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำเป็นแล้วแต่หลายๆคนก็ทำไม่เป็นเนาะกล้วยจีบเฮ็ดยอดบายศรีกล้วยจีบเฮ็ดอ่า อ่ากล้วยไหว้ครูกล้วยจีบเฮ็ดกล้วยอ่า ใส่ดอกไม้สำลักบวชบวชนาคเนาะโอ้ยว่าติดติดแค่คันขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้ผู้ข้าได้ฉีกใบตองไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อในการเฮ็ดกล้วยจีบเนาะจ้าใบตองที่ผู้ข้าฉีกไว้เนาะผู้ข้าฉีกใบตองความกว้างประมาณสามนิ้วเนาะพี่น้องเนาะหรือไผอยากเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อยกว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ความกว้างประมาณสามนิ้วที่ผู้ข้าฉีกไว้ กล้วยจีบที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะถ้าให้ดีก็จะใส่เข็มเย็บก็จะละเอียดเนาะแต่ผู้ข้าจะใส่เป็นแม็กเนาะพี่น้องเนาะมือนี้เพื่อความรวดเร็วเนาะจ้าจะใช้เป็นแม็กเลยเนาะ เวลาพับจีกใบตองไว้เรียบร้อยสามนิ้วแล้วเวลาพับกับพี่น้องพับธรรมดานะนี่จ้ะ นี่พับเฉียงนะนี่เด้อจ้ะ นี่เฉียงแบบนี้ ใส่แม็กแม็กไว้จ้ะ เอาแม็กอะไร โอ้ยคอยหาแม็กใหม่กับพี่น้อง แม็กตัวเก่ามันบ่ดี ผู้ข้าสิแม็กไว้สามตอนเด้อจ้าแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะจ้านี่ วิธีการพับ ให้มันเฉียงไปประมาณนั้นนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มันจะบ่ได้ตรงไปเลยเด้มันจะเป็นลักษณะเฉียงเนาะนี่ นี่จ้ะ เวลาพับพับใบตองให้ไปทางเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ พับเฉียงไปซ้ายกับซ้ายเบิดพับเฉียงไปขวากับขวาเบิดเนาะจ้า นี่ช่วงปลายๆเฮาสิจับฮุบเข้าหากันนะนี่เด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็สิกว้างออก พี่น้องเห็นชัดบ่บุ นี่จ้ะ ส่วนตรงที่เหลือนี่เฮาก็ตัดแบบนี้ไปนำก็ได้จ้ะ ตัดทิ่มไปเลย นี่ ตัดทิ้งไปเลย ไผมักที่ก็เฮ็ดที่ผู้ใดมักห้างก็เฮ็ดห้างเนาะจ้าผู้ใดอยากแล้วไวก็เฮ็ดห้างผู้ใดอยากแล้วช้าแน่ก็เฮ็ดที่เนาะจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็สิมีเศษเหลือเนี่ยนี่ตัดทิ้งออกไปเลย เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าพับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้า ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ยากดอกพี่น้องแต่ถ้าสำหรับคนที่ยังเฮ็ดบ่เป็นก็จะรู้สึกว่ายากเนาะ อันนี้ผู้ข้าเข้าใจเนาะจ้าเพราะว่าผู้ข้าก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเนาะ บ่มีผู้ใดที่อันเบิ่งปุ๊บปั๊บเลยสิเป็นเลยพี่น้องจ๋าบ่มีอัจฉริยะขนาดนั้นดอกเนาะนอกจากเพิ่นแบบ คนที่เขาเบิ่งแล้วเป็นเลยคือเขาเจ้ามีแนวทางหรือว่าเคยเฮ็ดมาก่อนแล้วพี่น้องจ๋าเชื่อผู้ข้านี่ ท่านเขาเจ้าก็ต้องมีพรสวรรค์หลายแฮง เบิ่งปุ๊บมันก็ต้องได้ลงมือเฮ็ดไปนำพี่น้องถ้าเบิ่งซื่อๆเฮาบ่ลงมือเฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้องจ๋า ส่วนข้างล่างพี่น้องบ่ต้องสนใจเด้อว่ามันจะเห็นลูกแม็กหรือบ่เห็นลูกแม็กเนาะจ้าเพราะว่าตรงนี้เฮาสิใช้อ่า เปียรัดข้อหรือว่ามาลัย อ่ามาลัยปิดปกปิดเนาะเพื่อความสวยงามอยู่แล้วจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าเฮ็ดเป็นจีบแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องสิเฮ็ดทีละซ้ำนี้แล้วค่อยเอามาประกอบกันก็ได้เนาะนี่สองสี่หก เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันเฮ็ดทีละหกอันหกอันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เราจะใช้แบบนี้ทั้งเบิดสามชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ผู้ค้าเฮ็ดแบบนี้มันจะง่ายในการที่เราประกอบหรือเราเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะภายเฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดหลายชิ้นกว่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ผู้ค้าเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ หลังจากนั้นก็เอาสามชิ้นนี้มาประกบเข้าหากันจ้ะก็วางลงไปแนวนี้จ้ะ วางลงไปแล้วก็ใช้แม็กแม็กให้ติดกันจ้ะ ข้างบนนี่ก็มาจุ่มใส่ให้ติดกันเลยจ้ะ พอเฮ็ดติดกันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นให้เล็มตรงตีนกล้วยให้เสมอกันจ้ะ ใบตองเฮาสิสั้นยาวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติจ้ะเฮาต้องได้เล็มเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นเนาะพอได้แบบนี้แล้วพี่น้องจ้ะเฮาก็จะเอามาประกบเข้าหากันเจ้าค่ะโดยการเฮ็ดอันนี้เนาะ เอาตัวงามๆนี่ตัวสั้นงามๆเป็นคมนะนี่ปิดตัวขี้ลายนี่ตัวนี้จะเป็นตัวขี้ลาย เฮาก็เอาปิดเข้าไปเลยจ้ะ นี่ นี่ ปิดเรียบร้อยหลังจากนั้นตัวทั้งเทิงที่ใดมันจะติดกันเฮาก็ใส่หนังยางในการมัดจ้ะ นี่ มัดลงไป พออยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้รูปลักษณะของกล้วยจีบ หลังจากนั้นถ้าข้างล่างมันบ่เสมอกันบัดนี้เฮาก็มาเจียนอีกบัดนี้ เจียนอีกเทื่อนึงจ้ะนี่แหละสาเหตุที่บ่แม็กแม็กลงไปจนติดเลยให้มันเหลือไว้นิดนึงใบตองเพราะว่า มันต้องเสมอกันและส่วนที่เหลือทั้งเทิงนะนี่ให้ตัดออกจ้ะ อืออันจุ่มมายุมาหยะนี่ให้ตัดออกเลย เฮาก็สิได้กล้วยจีบแบบง่ายๆพี่น้องจ๋าตัวใดมันบ่แน่นเฮาก็ใส่แม็กแม็กต่ออีกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าให้แน่นจ้ะทุกอันบ่ต้องย้านว่าจะโซ่ลูกแม็กแล้วบ่งามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะปกปิดโดยการเย็บตะขาบหรือว่าการปกปิดโดยการร้อยมาลัยแล้วแต่เฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเปียรัดข้อใส่ก็ได้พี่น้องกล้วยจีบแบบง่ายๆหลังจากนั้นข้างบนนะนี่เห็นอะไรมันคือเป็นกล้วยแหลมปุ๊ดเลือด ก็ใส่ใบตองมาเจ้าค่ะ อ่ะใส่ใบตองเป็นสองแผ่นแล้วกัน อ่าเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ เฮ็ดเป็นคือยอดบักเบงเลยพี่น้องจ๋า เฮ็ดคือยอดบักเบงเลยปิดไว้จ้า หลายๆคนก็อาจสิเป็นแต่หลายๆคนบ่เป็นเนาะคลิปนี้ผู้ค้าเน้นสำหรับคนที่ยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเป็นแล้วก็เบิ่งเพื่อเป็นความรู้ไปนำกันอีกพี่น้องจ๋า นี่ แม็กไว้แป๊บ เจียนใบตองให้เสมอกัน นี่ หลังจากนั้นก็เอามาเสียบใส่นี่จึ๊บลงไป นี่จ้ะ นี่ กล้วยจีบมันง่ายมากพี่น้องจ๋า ผู้ใดก็เฮ็ดได้ เฮ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องจาม อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งพอคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้ตบแต่งแบบละเอียดจ้าการตบแต่งแบบละเอียดเขาก็ใส่รัดข้อลงไปตรงนี้พี่น้องจ๋าใส่รัดข้อลงไปตรงนี้เนาะก็คือเป็นอันเซตก๋วยจีบแบบง่ายๆเนาะจ้า การเปียกวยอ่าการเปียรัดข้อผู้ข้าก็เคยสอนพี่น้องหรือบอกพี่น้องไปแล้วเนาะจ้า หรือว่าผู้ใดยังบ่เป็นแนวใดก็ลองไปหัดเฮ็ดเบิ่งพี่น้องจ๋าต้องลงมือได้จ้าเบิ่งแต่รูปบ่เป็นได้จ้า เนาะอันนี้ผู้ข้าสิบ่ได้เปียให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่าผู้ข้าเน้นให้พี่น้องเฮ็ดเป็นเนาะจ้า และก็เพื่อความรวดเร็วของคลิปเนาะจ้ากระเสียบให้พอคร่าวๆส่วนตรงนี้พี่น้องยันรุดกระเสียบตะปูเข็มล็อกไว้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าตรงช่วงปลายเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะก๋วยจีบแบบง่ายๆต้นฉบับของพัชชาเองเนาะจ้า ไผสิเฮ็ดตามก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าไผบ่เฮ็ดตามก็ได้เนาะมันมีหลากหลายวิธีที่ให้พี่น้องเลือกเฮ็ดเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายหลายๆเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมผิดพลาดประการใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า